สวัสดีครับ Sirawit Channel นะครับผม เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวนะครับ เพื่อนำเสนอขายนะครับ เป็นเจ้ายักษ์ใหญ่คันนี้นะครับ Volkswagen นะครับ LT35 นะครับ ตัว Rare Item นะครับผม เดี๋ยวจะบรรยายสเปคให้ฟังกันนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมรอบๆนะครับผมคันนี้ ก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดเอ่อ Subscribe Sirawit Channel ไว้ด้วยนะครับ เผื่อมีรถคันไหนโดนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับรอบๆ ก็คันนี้เป็นอ่า Volkswagen นะครับ LT35 นะครับผม เป็นตัว high roof นะครับ หลังคาสูงนะครับ จากโรงงานนะครับผม หลังคาเป็นไฟเบอร์จากโรงงานนะครับ เสียงลมอาจจะดังนิดนึงนะครับ ก็บอดี้รถเป็นสีขาวนะครับคันนี้ เป็น เดิมๆนะครับ บอดี้ค่อนข้างบางนะครับ บางๆทั้งคันนะครับ สีขาวเรียบๆนะครับ ก็มีลายข้างๆนิดหน่อย ก็สำหรับสาย campervan นะครับ ทำรถบ้านรถ camping นะครับ motorhome นะครับคันนี้ เหมาะสำหรับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่จะนำไป ต่อยอดด้วยนะครับ แล้วก็คันนี้สมรรถนะดีนะครับ พร้อมลุยนะครับ เดี๋ยวจะไป บรรยายใน ส่วนของเครื่องช่วงล่างกันต่อนะครับ ก็ภายนอกก็ให้ชมประมาณนี้นะครับผม รถเดิมทั้งคันนะครับ ก็ ภายนอกก็มี ล้อนะครับ ล้อเป็นล้อดีนะครับ ของแท้นะครับผม รัดด้วยยาง สองสี่ห้า เจ็ดศูนย์ นะครับ อาร์ สิบหก นะครับตัวนี้ ช่วงล่างเป็นคานนะครับ วางคานนะครับ คานเป็น VX แปดสิบ นะครับผม คาน VX แปดสิบ คันนี้พร้อมลุยนะครับผม คาน VX แปดสิบ หน้าหลังนะครับ โอเค คาน วี เอ็กซ์ แปดสิบ หน้าหลัง เครื่องเป็นอ่ารหัส อ่าโตโยต้านะครับ หนึ่ง เค แซด นะครับผม สามพันร้อย สามพัน ซีซี นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่อง โตโยต้า เซิร์ฟนะครับ วางใหม่เครื่องสดๆนะครับ สมรรถนะดีมากครับผม เป็นเกียร์ออโต้นะครับผม มีขับสี่นะครับคันนี้ ขับสี่ก็จะมี อ่าทั้งเป็นขับสี่ full time เนาะ แล้วก็ เป็น part time นะครับ ใส่เกียร์ slow ได้ หลังคานะครับ ให้รู้ ใหญ่มากครับคันนี้ ก็ด้านนอกก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวพาไปชมภายในนะครับ ด้านหน้า ครับผมสักครู่นะครับ อ่าก็เดี๋ยวไปชมภายในนะครับ ภายในนะครับด้านหน้า โอเค จะรกนิดนึงนะครับ ก็เป็นพวงมาลัย power แล้วนะครับอันนี้ เกียร์ออโต้ก็จะเข้าตรงนี้นะครับ พี อาร์ เอ็น แล้วก็มี ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ปกติเหมือนเกียร์ออโต้รถทั่วไปนะครับ แล้วก็ มีอะไรก็คืออ่าแล้วก็ถ้าสมมติจะใช้ four wheel high นะครับ หรือ full time นะครับ ก็กดปุ่มตรงนี้นะครับ เป็น four wheel อ่าถ้าจะใช้ อ่าเกียร์ slow นะครับผม ก็ปรับมาที่ อ่าเกียร์ N นะครับ ตรงนี้เราก็สับดึงด้านนี้ ดึงเกียร์ slow นะครับ มาด้านหลัง ตอนนี้คือผมคาเกียร์ slow อยู่นะครับ ปกติก็จะอยู่ตำแหน่งนี้ด้านหน้านะครับผม ก็ประมาณนี้ ก็คือเกียร์ว่างปุ๊บ แล้วก็ดึงเข้าเกียร์ slow แล้วก็ใช้เกียร์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม เลย สามารถใช้ได้เลย ก็เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ slow แล้วก็จะปั่นแล้วก็แรง แรงดีมากนะครับคันนี้ ภายในด้านข้างก็ประมาณนี้ ก็จะเดิมๆหมดนะครับผม อ่า อันนี้มีติด แอร์เพิ่มนะครับ เผื่อว่าไปจอดนอนนะครับ ก็จะมีแอร์ด้านด้านใน ตู้ด้านหลังนะครับ จะมีแอร์ด้วยนะครับ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านหลังต่อนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นประตูลักษณะตู้กับข้าวนะครับผม เวลาเปิดก็เปิดทีละบานนะครับ อันนี้บานขวาก่อน ป๊าบเปิดมาก็จะมี ตัวล็อกประตูนะครับ ตรงข้างล่าง สามารถล็อกได้ แล้วก็เปิดด้านซ้าย โอเค ก็ล็อกประตู พื้นที่ด้านในคือโล่งนะครับ แล้วก็กว้างมาก อันนี้ขออภัยนะพอดีใช้งานด้วยก็เอาของมาด้วยนะครับ พื้นที่ด้านในสูงมากนะครับ เอ่อ ยืนความสูง น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะครับ ยืนได้สบายนะครับ พื้นที่ภายใน จุมากนะครับสำหรับใครที่จะเอาไป ตกแต่งเป็นรถบ้านเป็น motorhome นะครับ ไป renovate ภายในนะครับ ติดเป็นที่นอนเป็นห้องน้ำสามารถ modify ได้หมดเลยนะครับ อันนี้ก็จะมีทีวีกับแอร์ด้วยนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ใช้ไฟฟ้าพวกแบตนะครับ แต่อุปกรณ์พวกนี้ก็ไม่ได้ให้ไปด้วยนะครับ ที่ผมบรรยายนะครับ โอเคนะครับ ก็จะประมาณนี้ด้านหลัง โล่งๆนะครับ แล้วแต่ว่าจะไป built-in แบบไหนนะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นประตูสไลด์ครับผม ประตูสไลด์ ประมาณนี้ รถสูงและกว้างมากนะครับ ประตูด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดได้สอง step นะครับ step แรกก็จะเป็น เก้าสิบ องศา แล้วอีกหนึ่ง step ก็จะเปิด เปิดแบบกว้างไปเลย หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะครับ ก็จะมาล็อกได้สองจุด นะครับ จุดหนึ่ง ก็จะเปิดเป็นลักษณะนี้นะครับ ความสูงก็อยู่ความสูงระดับหนึ่งครับ ก็เหมาะสมกับรถนะครับ ก็สามารถลุยใช้งานได้จริงนะครับคันนี้ ก็เดี๋ยวผมจะไปถ่ายรีวิวการใช้งานจริงนะครับ ลองสตาร์ทแล้วก็ ขับให้ดูนะครับ การเข้าเกียร์ต่างๆนะครับ โอเค โอเค เดี๋ยว จะไปลองขับใช้งานจริงนะครับผม ก็จะมีสวิตช์ตรงนี้แยกนะครับ ก่อนสตาร์ทก็ on สวิตช์ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ บิดกุญแจสตาร์ท โอเค เสียงเครื่องก็นิ่มมากนะครับผม แอร์เย็นนะครับ ภายในมีแอร์นะครับ พวกไฟต่างๆยังใช้ได้ครบนะครับ โอเค เดี๋ยวลองขับอ่า แบบเกียร์ธรรมดาเนาะเป็นออโต้นะครับ อ่าก็ตำแหน่ง ก็ไล่มานะครับ P R N นะครับ แล้วก็ D หนึ่ง นะครับ อันนี้เราขึ้นหน้าแล้ว แล้วก็ D นะครับ ใส่เกียร์ D ตำแหน่งก็อยู่ประมาณนี้อยู่ตรงนี้นะครับ โอเค อันนี้ก็ขับใช้งาน เป็นขับสองปกตินะครับ อาจจะสั่นนิดนึงนะครับผม อ่า ทีนี้อ่าถ้าขับ สองปกติแล้วเราต้องการขับสี่ที่ความเร็วสูงเป็นขับสี่ full time นะครับก็กดที่ปุ่มนี้ โอเค ก็จะขึ้นเป็นไฟขับสี่นะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นขับสี่ high full time นะครับผม อ่า ต่อไปทีนี้อ่านี่ก็ขับใช้งานปกติใช้ความเร็วสูงได้นะครับผม แต่ถ้าต้องการใช้เป็นเกียร์ slow นะครับ เป็นที่ลุยๆนะครับ ก็จะต้องจอดก่อนนะครับผม จอดปั๊บ กดเกียร์ขับสี่ตรงนี้ออกนะครับ แล้วก็เข้าเกียร์ว่างนะครับ อ่า เข้าเกียร์ว่างเสร็จ ก็จะดึงเกียร์ slow นะครับ เกียร์ slow อยู่ที่พื้น ดึงมาข้างหลังสุดนะครับผม อ่า ไฟก็จะขึ้นเป็นตำแหน่ง four อีก อีกหนึ่งจุดนะครับ เป็นอันนี้เป็น four อ่า four slow นะครับผม โอเคครับ ก็เข้าต่อไปก็เข้าเกียร์ D อ่า ก็จะเป็นขับสี่แล้ว สังเกตรถนะครับ เวลาออกตัวก็ จะกระตุก ปั่นได้ดีนะครับกำลังเหลือๆนะครับผม นอกจากอ่า slow แล้วยังใช้เกียร์ ดี หนึ่ง ดี สอง ดี สาม ได้อีกนะครับ ก็จะทดไปอีกนะครับ สมมติอ่าใช้เกียร์ D ไม่พอ ก็ดึงมาอีกสองอ่า ดี หนึ่ง ไป ดี สอง ดี หนึ่ง ต่อนะครับ รถก็จะทดลงไปอีกเกียร์ก็จะปั่นไปอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้ อ่า ทีนี้เราจะกลับมาใช้ อ่า ขับสองเหมือนเดิม เราก็ต้องจอดนะครับผม แล้วก็ ไปที่ตำแหน่งเกียร์ว่างนะครับ เกียร์ว่างแล้วก็ผลักเกียร์ slow นะครับ กลับไปที่ตำแหน่งเดิม ก็สำหรับใครที่สนใจนะครับ คันนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ Sirawit Channel นะครับผม <coughs> เบอร์โทรนะครับ ศูนย์ แปด แปด ครับ สอง แปด ศูนย์ แปด หก สี่ ห้า นะครับ ก็สเปคก็ตามที่บรรยายไปนะครับผม เป็น Volkswagen LT35 นะครับ หลังคาสูงนะครับ ตัว rare item นะครับ หายากนะครับคันนี้ แล้วก็ช่วงล่างเป็นวางคานนะครับ VX80 นะครับ ขับ สี่ นะครับ ล้อ Dean นะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับ ขับ สี่ มีเกียร์ slow นะครับ แล้วก็ขับ สี่ full time นะครับผม ส่วนด้านหลังก็จะเป็นพื้นที่นะครับ โล่งๆนะครับ ด้านหลังกว้างสำหรับใครไป built-in นะครับ ไปไปทำภายในเป็นรถบ้านเป็น campervan นะครับ แล้วแต่ดีไซน์ แล้วก็ตอนนี้สำนักที่รับทำนะครับ ก็มีเยอะนะครับผม แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆก็มีให้ทำเยอะนะครับ ช่วงนี้ก็ลองติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็สำหรับใครที่ชื่นชอบครับ ก็ฝากนะครับ กดติดตามกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพจ Sirawit Channel ด้วยนะครับ ก็ถ้ามีรถใหม่ๆเข้ามานะครับ ก็ผมจะมารีวิวนะครับ แล้วก็นำเสนอขายนะครับสำหรับคันนี้ก็สำหรับคันนี้เสนอขายนะครับ อยู่ที่ราคานะครับ เก้าแสนกว่าบาทนะครับผมไม่ถึงล้านนะครับ ก็สนใจจริงนะครับ โทรมาสอบถามได้ แล้วก็สามารถเข้ามาดูรถมาลองขับรถได้นะครับ รถจอดอยู่ที่หนองแคนะครับอำเภอหนองแคนะครับ จังหวัดสระบุรีครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอรีวิวนะครับผมแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ